ครับคุณยายไลสวัสดีคร
สวัสดีจ้า สวัสดี
สวัสดี
ับ
จ้
ค่ะ
ค่ะคุณ
าจ้า
กราบสวัสดี
ยาย
จ้าจ้า
ค่ะ คุณยายค่ะ
ไม่บนเป็นหยังคือตั้งฉายาคุณยายไล่ว่าคุณยายไล่สามศูนย์
คุณยายไล่สามศูนย์นี
สามศูนย์ส่องศูนย์ออกมาเลยเนาะ
เพราะว่าเริ่มเฮ็ดเนาะมาเอาคุณยายไล่นี่
เออเฮ็ดเด้
เฮ็ดงวดซ้อนเนาะ
ค่ะ
เล่าเขาเล่าเขาเริ่มตั้งแต่สามศูนย์
ครับ
แต่เสียงหน้าหน่อยเอาเสียงหน้าหน่อย
สามศูนย์เราก็เขาสองเทือ
โอ
อืม
ก็เลยมีสายา
้ ได้ตั้งฉายาให้เพิ่น
ต่างสายาให้เพิ่น
คุณยายไล่สามศูนย์โอ้ยเขาเจ็ดงวดซ้อน
แต่ว่าก็เหลือใจแล้ววิไผเบิ่งเลย
เอาวันนี้ล่ะเข้าเจ้าสิเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะเนาะคุณยายเนาะ
ส่วนเขาแรกๆเนาะจ้า
เออ
ค่ะ แม่นๆๆ
เคยได้ยินว่าล่ำเป็นคุณยาย
โอ้ยลำเป็นอยู่แต่กี้เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้วบ่อยากลำ
บ่ได้จักหน่อยบ่
บ่บ่โอ้ย
เอาเอาโอเบิ่งจักหน่อย
โอ้ยบ่บ่บ่แม่บ่เฮ็ดดอกอายแต่กี้แม่นอยู่กินเหล้าหาลำอยู่
เออ
เศร้าเหล้าแล้วบ่อยากลำตัวละ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นเศร้าเราแล้วเด้
โอ้เดี๋ยวนี้เศร้าเป๊กแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยสอบเบรกได้สองเดือนกว่าเลย
เศร้าเป๊ก
เอา
ตะกี้นี่รั่วแล้ว
มาเข้าเรื่องเนาะครับผมนะท่านผู้ชมเนาะมาฟังคุณยายไล่เพิ่นฝันเพิ่นว่าได้เลขเด็ดๆจากกับแก่ว่าซั่นมันฮ้องบอกคุณยายบ่หรือมันเว้าเลย
มันเว้าเองที่ห้องอีเท่านั้นที่ที่เท่านี้เทื่อเลิกกันเลยว่าคันสิบอกก็บอกไปโลดไปหยังยายว่า อืมห้องอีบ้องเพิ่นก็ห้องแหล้วเนาะอืม
ครับ
ห้องอีห้องเทื่อเทื่อทำอีนั่นห้าเทื่อ
ห้องหาข้าง
เออ ห้าครั้งเทื่อสุดท้ายเอาอีบ้องแม่ยายสอนกับแก่ได้เดียวนี่คันจะเอาเลขให้อันนี้หกเทื่อบัดนี้เพิ่นห้องหกเทื่อสุดท้ายหกเทื่อ
อืม
ตะมีหาเทือ
ครั้งแรกหาเทือ
เออ เออ
ครั้งที่สองนี่หกเทือ
หกเทือ
อ๋อ
แล้วก็อ้ออ้อหกเทือหกนะเอาอีบ้องเมียว่าสิ
ครับ ครับ
บอกกับแก่นะเออเมียก็ว่าเอาเบิ้งว่าสัตว์โอ้ยเมียก็สิตีกับแก่เป็นสี่แล้ว
ค่ะ
อ๋อกับแก่นี่ตีเป็นสี่
เออ
เนี่ยอันหากับหกจะบ่เอาใส่กันซะบ่
ก็เอาแล้วสิเอาเลขคันเอาเลขสามตัวนี่เอาสี่สี่ห้าหก
อ๋อคันสามตัวสิเอากับแก่ใส่เป็นสี่
เออ
ก็เลยเป็นตีเป็นสี่ห้าหก
เลขสองตัวห้าหกหกห้า
อืมสี่ห้าหกหรือว่าสี่หกห้าจังสี่บอกคุณยาย
สี่ห้าหกหกห้าไปเสร็จแล้ว
อื
กลับตัวเลขสี่เลขมันต้องกลับตัว
ม สี่ห้าหกหรือว่าสี่หกห้าประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมโอ้เพิ่นห้องเพิ่นห้องนั่นห้องต่อกันเลยบอกคุณยาย
เออ ห้องต่อกันบาดนี้เออห้องอีเบิ้งไม่ใช่ไม่ใช่ตอนกับแก่เนาะห้องเท่านี้ละเพิ่นว่าคือคนได้มาเว้านี่บ่คือบ่กับแก่บ่แม่นกับแก่ตัวนี้
เสียงขันเสียงคน
เออเสียงคนแต่ว่าหมายความว่านี่มันกับแก่ละอยู่แล้วล่ะ
ครับ
อืมห้องกระบิดหาเทือสุดท้ายเพิ่งเติบหกเทือแล้วห้องกับแก่ห้อง
อืม
เออห้องเท่านี้แหละเนาะให้โชคให้ลาภบ่เลยว่าห้องก็ห้องห้องซ้ำนี่ก็เอาตัวว่า
ที่แรกคุณยายไล่นั่นฟังนี่ยินเพิ่นห้องหาเทือคุณยายไล่หรือว่าคันสิให้โชคลาภอีหลีให้ห้องอีกเบิ่งว่าจังซี่บ่
ห้องอีเบิ้งห้องเทือที่สองเลยหกเทือ
อื
ก็หยุด
ม
ข้างแอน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 กดว่าหยุดไปเลยแล้วบัด
โอ้คุณยายสั่งกับแก่ได้ปานนั้นบ่
โอ้ยกับแก่ไม่ใหญ่นี่ หัวตัว ถ้าลูกลูกลูกผู้ขาที่ส่งเงินส่งทองมาเป็นหูได้ หูได้กับแก่ตัวนี้
เขาเขาสิบอกเขาในลักษณะใดคุณยาย
เออ บ่แล้วกับแก่ห้อง ว่าสิมีสุขแล้วมีหยัง
อ๋อคันเขาฮ้องนี่เฮาต้องมีโชคบ่ทางใดก็ทางหนึ่ง
เออไผนอไผนอสิผากเงินมาให้นอลูกเต้ายุ่งเด้อ
บ่โดนก็มา
บ่ต้องก็มา
โอ้เนาะ
ของสิ่งต้องผากมา
โอ
มีใหญ่ซ่อม้กับแก่มีใหญ่ได้ได้
ถ้าเขาบ่ฝากมานี่สิถือเลข
โอ้
คือเลขอยู่
โอ้แสดงว่างวดนี้เพิ่นบ่ได้ฝากมาที่ซั่นนี่
บ่ทันผากผากว่าแต่หึงเลยบ่คำ
แสดงว่าสิถือเลขก็ซั่นแม่นบ่
ยังว่านี่แหล้วแม่ก็ว่าจังซั่นล่ะ
แม่ใหญ่ไล่สามศูนย์แม่ใหญ่ไล่เจ็ดงวดซ้อนครับผม ฉายานี่ได้มาบ่แม่นบ่ได้ย้อนคำบอกซื่อได้ครับ ได้มาเพราะว่าเพิ่น เพิ่นฝันแม่นเนาะครับผมเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเข้ามาล่ะ เป็นเพิ่นฮ้องสดๆให้ฟังนี่บอกคุณยาย
มา บ่ห้องสดๆความความมือนั้นมันห้องสดล่ะมือนั้น ไม่ใหญ่มามาฝันนำคืน
อ๋อมันเป็นความฝันบ่นี่
เป็นความฝันได้นี่
อ๋อ
ห้องตะมีดมันก็ห้องอยู่มื้อนั้นแรงว่านนี่
ครับ
เออห้องอยู่
ที่แรกนั่นห้องหาหาครั้งนี่ห้องสดๆห้องยี่ดี
แต่เมื่อคืนนี่ ห้องอีหลี
แต่ว่าหันหกครั้งนี่เป็นความฝันบอกคุณยาย
ความฝันหาเทื่อเพิ่นว่าสิสิห้องเพิ่นห้องห้องเพิ่นห้องเอาเบิ่งเจ้าโศกให้ ห้องหาเทื่อเอาอีเบิ่ง ไม่ใหญ่ว่านะความฝัน ห้องอีหกเทื่อไม่ใหญ่ก็นับมือไว้เนาะ
อื
โอ้
ม
ให้เลขอยู่ตัวนี่ไม่ใหญ่ก็คิดว่านะอืม
อ๋อ
โตสดๆนั่นตั้งแต่แรงว่านนี่ดอก
อ๋ออันห้องหาเทื่อนั่นตั้งแต่หัวค่ำอันหกเทื่อนี่ในความฝัน
เออ พอ ความฝันคนที่แจ้ง
อ๋อ
ไม่ใหญ่ก็ลูกหนึ่งเขาเลยแล้วมันเฒ่า
โอ้
มันแก่พ่อใหญ่ฟังโอ้ข่อยก็แก่บอกข่อยเด้อว่า
เนาะ สำคัญเนาะกับแก่นี่เนาะโอ้ยสี่ห้าหกเลขงามเด้เนาะ
ค่ะ
เลข
ค่ะ
เลี่ยงเลยพี่น้องเลย
เลขพี่เลขน้องเลขเอื้อยไว้จังซี่
ค่ะ <chuckles>
ที่ แม่ยายตีกับแก่เป็นสี่ความฝันเพิ่งบอกว่าหาเทื่อก็บอกว่าหาเลยเนาะ
ครับ ครับ
สุดท้ายก็ว่าหกเดี๋ยวแม่ยายตีเอาเลข
อืมเป็นสี่ห้าหกหรือว่าสี่หกห้าเนาะคุณยายเนาะ
เออกลับเอาตัวหมอน
อืมอ่ะครับผมก็สิประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะ
ก็จังสั่นตัว
ห้องบอกแต่ว่ากันเขาบอกนำกันก็ยังบอกนำคนนี่เนาะ
เออคือคนนี่ล่ะ กับแก่แปลงคนเนาะคือเสียงคนกับปานนี่นะ
อืม
โอ้ยกับแก่ห้องตัวห้องคิดว่านะไม่ใช่คิดในใจเจ้าของ
ครับ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ได้ยินเสียงตุ๊กแกค่ะให้โชคค่ะท่านผู้ชมฮ้องขึ้นเนาะที่แรกห้าครั้งบัดนี้ก็หกครั้ง คุณยายเพิ่นว่าตุ๊กแกนี่เป็นสี่เพิ่นก็เอาตัวเลขให้เลยค่ะสี่ห้าหกเพิ่นว่าจั่งใดก็ให้โชคหมานกับตัวเลขของคุณยายไล่เนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ ค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมา คือการเอ่อ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็คิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนช้างอ่าหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีผึ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปช่วยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีผึ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผก็ผู้นั้นรักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา รักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ